เข้ามาอีกแล้ว1คันนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 บอดี้สีดำสวยๆนะคะ บอกได้เลยคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ ยางปี 2024 แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟเดิมโรงงานการันตีโครงสร้างรอบคันมาให้เลยนะคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานปลดระวางสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลย ได้ไปคุ้มแน่นอนไม่ใช้งานเพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ พร้อมราคา 419,000 บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย และที่สำคัญลูกค้าเครดิตดีคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.79 ด้านหลังมีติดเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดแบบนี้รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ไปดูในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รถมือ 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหา Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้นุชมีอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีก 1 คันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ราคา 419,000 บาทนะคะ พร้อมไมล์ใช้งานคันนี้เพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นเลย เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ สีดำนะคะ มีรับเพิ่มมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับพี่ท่านไหนมองหา Toyota Altis นะคะ สีดำไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยสีดำสวยน่าใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาฟรีดาวน์จัดยอดเต็มนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละแค่ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 บาทสำหรับพี่ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแจ้งก่อนเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะ ล้างแค่น้ำเปล่านะคะ บอกได้เลยว่าตัวรถกริบมากเลยนะคะ สวยๆ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รอยฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดนะคะ ตัวกันชนไม่มีริ้วรอยชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ ราคาคันนี้ 419,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ อยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีประวัติโดนแกะไขงัดแงะหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะพี่ และในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานยางปี 2024 ลูกค้าค่ะคันนี้ได้ดอกยางปีใหม่ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะคันนี้ความพิเศษมาก ดอกยางปี 2024 นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนเลยกับราคาเพียงแค่ 419,000 บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ มาพร้อมตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ สภาพตัวรถสวยๆกริบๆสันเหลี่ยมนะคะ คมๆด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงาน ยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าเก็บสีเลยนะคะคันนี้ตัวรถสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันด้วย พี่ๆท่านไหนอยากได้อัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาเลยตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ กระจกรอบคันนะคะได้ part เดิมนะคะสวยๆภายในคันนี้นะคะได้คุมโทนสี two-tone นะคะสีเบจและสีดำนั่นเองนะคะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะพี่สภาพตัวเบาะอยู่สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะภายในตัวรถนะคะได้ฟังก์ชันเดิมโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะลูกเล่นเครื่องเสียงได้คลาสสิกเดิมโรงงานนะคะระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้นะคะสวยๆพวงมาลัย multifunction นะคะคุ้มเลยนะคะคันนี้คอนโซลนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะนี่นะคะไม่มีริ้วรอยการถลอกแน่นอนนะคะสำหรับตัวซอกประตูนะคะหรือว่าเสา A นะคะ หัวน็อตยึด นะคะน็อตที่ยึดนะคะตัวประตูนะคะอยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยการแกะไขเลยนะคะสวยๆและในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวแผงประตูด้านข้างนะคะสีเดิมกริบๆนะคะไม่มีช้ำหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะและสำหรับเสาบีคันนี้นะคะอยู่สภาพสวยๆกริบๆเช่นเดียวกันนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะแผ่นเพจเดิมโรงงานวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลยนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะบอกได้เลยว่าคันนี้สวยคุ้มแน่นอนนะคะรถเพิ่งรับเข้าร้านยังไม่ผ่านการเก็บงานเลยตัวรถสภาพกริบมากนะคะคันนี้กระจกรอบคันได้ part เดิมนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะพี่ขาคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยไม่มีริ้วรอยการขีดขาดนะคะสวยๆภายในกว้างๆนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะคุ้มมากเลยได้ยางปี 2024 ด้วยนะคะสำหรับตัวดอกยางเปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วยนะคะซอกประตูนะคะหัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขสวยๆนะคะแผงประตูด้านข้างนะคะอยู่สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีช้ำกระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะหัวน็อตโครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมนะคะการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้ายเดิมนะคะสวยๆเซ็นเซอร์นะคะคันนี้ติดเซ็นเซอร์มาให้4จุดเลยนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลัง มาพร้อมไฟทับทิมด้านหลังไม่มาให้ตัวไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานด้วยนะคะตาสัญลักษณ์โครา Altis 1.6G อยู่สภาพสวยๆกริบๆเลยกระจกด้านหลังนะคะได้เป็น part เดิมนะคะจากโตโยต้าและไฟเบรกดวงที่3ก็เดิมเช่นเดียวกันเปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะตัวนี้ไม่เคยมีประวัติโดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะฝาท้ายอยู่สภาพกริบๆแบบนี้เลยหัวน็อตสองข้างอยู่สภาพเดิมนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะรอยรางน้ำนะคะมีอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะน็อตที่ยึดตัวไฟท้ายนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะและในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านในนะคะกว้างๆมีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้และในส่วนของยางอะไหล่นะคะแม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้มีมาให้ครบเลยสภาพสวยๆนะคะตัวยางอะไหล่นะคะพี่ค่ะยังไม่ได้แตะพื้นเลยนะสำหรับตัวยางอะไหล่นะคะ เป็นแม็กนะคะไม่ใช่แม็กเดียวกันเนาะยางนะคะตัวยางยังใหม่กริบเลยแล้วก็ตัวด้านล่างนะคะโครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะยางแม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกับ Toyota Altis คันนี้นะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง รับรองได้ไปสวยคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับตัว Altis 1.6G ปี 2019 ด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ 419,000 บาท ได้ยางปี 2024 ด้วยนะคะ พี่ขาคันนี้ได้ไปสวยคุ้มแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นะคะ ภายในสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ซอกประตูนะคะ รอยเมคอาร์คหัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะคะ แผงประตูด้านข้างก็อยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะใครอยากได้รถมือ 2 ไว้ใช้งานสัก 1 คันนะคะ หรือว่าเป็นอัลติสมือ 2 นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รถเพิ่งรับเข้าร้านเป็นรถที่รับเข้ามาใหม่นะคะ สภาพไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอน เป็นรถมือเดียวสวยๆเลยนะคะ ซอกประตูอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ นี่นะคะ หัวน็อตกริบๆแผงประตูด้านข้างเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ภายในได้ฟังก์ชันเดิมโรงงานครบเลยตัวเบาะนะคะ อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะคะ พี่เดี๋ยวเราซ่อมให้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ทำความสะอาดให้หมด ก่อนปล่อยรถนะคะ เรามีการสปานะคะ รอบคันให้เช็คของเหลวในตัวรถให้แน่นอนนะคะ ไม่ได้ไปแบบนี้นะลูกค้านะคะ วันนี้มาอัปเดตตัวรถให้เห็นนะคะ ว่าสภาพรถที่เพชรยนต์รับเข้ามาเป็นยังไงบ้างนะคะ เสาบีทั้งสองฝั่งนะคะ หัวน็อตสันเหลี่ยมคมเดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนแบบนี้เลยสำหรับภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้าง นะคันนี้สวยคุ้มแน่นอนนะคะพี่ๆขานะเพิ่งรับเข้ามานะคะ จากทางร้านเลยนะคะเพิ่งล้างน้ำเปล่าเสร็จก็รีบมารีวิวให้เห็นเลย สตาร์ทเครื่องขึ้นมาเรือนไมล์สีฟ้าไมล์ใช้งาน 133,016 กิโลค่ะพี่คันนี้ไมล์เดิมโรงงานพวงมาลัย multifunction นะคะ อยู่สภาพสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมนะคะลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานด้วยนะคะ มีเชื่อมต่อสาย USB นะคะ มีมาให้หมดเลย แล้วก็ระบบแอร์ปรับมือนะคะ ปรับได้4ระดับนะคะ หัวเกียร์สวยๆนะคะ เป็นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้อยู่สภาพเดิมเบรกมือก็สมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าใหม่ๆกริบๆแบบนี้นะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะที่นะคะตัวบังแดดนะคะสวยๆนะไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติด้วยนะคะ ตัวรถไม่มีช้ำเลยนะคะพี่คันนี้นะคะ รถปี 2019 นะคะ Altis 1.6G นะคะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนนะคะ สีดำ นะคะสำหรับใครที่มองหาบอดี้สีดำอยู่นะคะ สภาพดีๆ สักหนึ่งคันนะคะ พี่แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวรถสวยๆกริบๆนะคะยังไม่เก็บงานหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะคะคันนี้ยังสวยขนาดนี้เลย ไฟหน้าได้เป็นโคมไฟเดิมโรงงานนะคะ รอบคันได้เป็นบอดี้โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะ ซื้อกันนุชในไลน์นี้นะคะ เอาไปเลยนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี และประกันฉุกเฉินอีก 1 ปี น้ำมันเต็มถังวันออกรถ ติดฟิล์มให้ด้วยรอบคันนะ ใครสนใจอยากได้ละเอียดตรงนี้นะคะ สอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้กันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo VTI เดิมแท้4สูบเดิมโรงงานนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะนี่นะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ไม่มีการย้ำเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมนะคะคานหน้านะคะ ไม่มีประวัติโดนชนมาแน่นอนนะคะนี่นะคะ รอย QC เดิมโรงงานนะยังอยู่เห็นเป็นบางส่วนนะคะพี่นี่นะคะรอย QC เดิมโรงงาน หรือว่าหัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะลูกค้าดูคานหน้านะคะ ด้านในนะคะ ไม่มีริ้วรอยการโดนเบียดมาแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันฝากระโปรงนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ราคา 419,000 บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ